ไป แล่นหันๆ บ่ต้องมาแนม แล่นเร็วๆ แล่นซ้าเขาเว้ย เป็นบักบ้ง พุ้นฮอดพุ้นแล้ว เข้ามาทางพี้แล้ว อ้วน เข้ามาทางพี้ รถอยู่ทางพุ้น อ้วน เข้ามาบักหล้า รถ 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 ลูก รถ โอเค ไป ไปเลย เอา หันๆ เด้อ ไป ไป อย่าแวะป่าแม่ล่ะ